สวัสดีค่ะ อัศวินณีนะคะ วันนี้เป็นการเรียนออนไลน์นะคะ ของอัศวินครั้งที่ 11 แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่ One Good Thing วันนี้นะคะ ได้เรียนรู้จากท่านอาจารย์สัตพลจันทรงค์แล้วก็อาจารย์สมภพสื่อนพคุณนะคะ ในเรื่องของการลงมือทำค่ะ วันนี้ท่านได้ให้การบ้านเรานะคะ ในเรื่องของการพูดคุยกับผู้คนนะคะ โดยให้เรานะคะ ติดต่อกับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเราไม่เคยติดต่อมาก่อนนานแล้วนะคะ หรือคนที่เราไม่เคยติดต่อเลยนะคะ เพื่อฝึกนะคะในการมีปฏิสัมพันธ์หรือในเรื่องของ relationship นะคะ เพื่อสานต่อความสัมพันธ์ ซึ่งวันนี้นี่ทำได้มีการติดต่อเพื่อนๆเนี่ยไปทั้งหมด 5 ท่านนะคะ ซึ่งท่านเองที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะได้รับการติดต่อจากนี้ในอนาคตก็ได้นะคะ เพื่อเราจะได้มีการสานสัมพันธ์แล้วก็ relationship ใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่นีได้แชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะ ว่าวันนี้ในโลกธุรกิจได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ การทำธุรกิจที่บอกว่าเป็นออฟไลน์มีหน้าร้าน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะคะ ตอนนี้เราจะต้องศึกษานะคะ แล้วก็ให้ความสัมพันธ์สำคัญกับการตลาดออนไลน์มากขึ้น แล้วก็ได้แนะนำเพื่อนๆว่าถ้าสนใจนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้อย่างเมื่อ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราได้มีการโพสต์ขายสินค้าในเว็บ Classify ต่างๆนะคะ แล้วทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ได้มีการแชร์ว่านี้ได้เงินมาแล้วจริงๆนะคะ แล้วนี้ก็จะมีการทำต่อเนื่อง เมื่อวานนี้มีโพสต์ขายนาฬิกาค่ะ ก็มีคนมาติดต่อนะคะ และมีการซื้อขายเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ ฉะนั้นท่านที่ดูนะคะ Facebook หรือ YouTube ในขณะนี้นะคะ ถ้าสนใจเรียนรู้หลักการขายในเว็บ Classify นะคะ ให้ขายได้ทำยังไง แล้วก็การคิดราคาจะตั้งราคายังไง ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เข้ามาที่สมาคมค่ะ เราจะมีการเปิดเรียนทุกวันเสาร์นะคะ ของสัปดาห์ค่ะ ซึ่งเสาร์ที่ 4 นี้เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ นี่ค่ะ เสาร์นี้นี่จะเป็นคนหลีดให้กับทุกท่านนะคะว่าคุณจะเข้ามาซื้อขายในตลาดออนไลน์ได้อย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจติดตามเบอร์โทรนะคะ 0926161415 นะคะ ชอบกดไลค์นะคะ รักกดแชร์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ